สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพนุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับลายมือนะครับผมมีเครื่องหมายนี้บนฝ่ามือร่ำรวยสมดังใจนะครับผม ก็ เครื่องหมายอะไรผมจะบอกว่าลายมือเนี่ยคือเครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายศักดิ์สิทธิ์เครื่องหมายจากสวรรค์ถามว่าเป็นเครื่องหมายแบบไหนถ้าคุณมีเครื่องหมายกากบาทเครื่องหมายกากบาทเนี่ย ผมจะบอกว่า มันต้องดูด้วยว่ามันขึ้นที่ไหนของฝ่ามือแต่ผมจะบอกว่ามันมีหลายลักษณะมากว่าขึ้นที่กลางฝ่ามือขึ้นที่ตรงนู้นตรงนั้นขึ้นที่เนินพุธขึ้นที่เนินอะไรแต่วันนี้ผมจะมาบอกหนึ่ง ที่ที่ผมจะพูดในครั้งนี้คือขึ้นที่เนินพฤหัสคือบริเวณใต้ นิ้วชี้ ใต้นิ้วชี้นะครับผมเป็นจุดของเนินพฤหัสซึ่งเป็นจุดของเนินที่บ่งบอกถึงความ เขาเรียกว่าเนินแห่งธรรมะเนินแห่งความซื่อสัตย์เนินแห่งความถูกต้องหรือเนินแห่งความยุติธรรมหรือเทพ เขาเรียกว่าเทพจูปิเตอร์หรือเขาเรียกว่าเป็นเทพแห่ง ผู้ที่ปกครองสวงสวรรค์ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเนินพฤหัสเป็นดาวคุณธรรมนั่นเองมันหมายถึงเนินแห่งความมั่นคงก็ได้เนินแห่งความร่ำรวยก็ได้จึงบอกว่าถ้ามีเครื่องหมายกากบาทขึ้นที่เนินพฤหัสตรงนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวามันหมายถึงว่า ความร่ำรวยคนนั้นมันจะร่ำรวยง่ายคนที่มีกากบาทที่เนินพฤหัสจะร่ำรวยง่ายกว่าคนอื่นแต่ผมจะบอกว่าดูแค่เนินพฤหัสเนี่ยถ้ามีกากบาทคุณก็ร่ำรวยง่ายกว่าคนอื่นแล้วนะแต่ถ้าถามว่าถ้าจะดูให้ละเอียดสมบูรณ์ต้องดู เส้นอื่นๆดูเนื้อเนินอื่นๆประกอบก็คือดูอย่างอื่นประกอบด้วยมันจะยิ่งละเอียดกว่าแต่ผมจะบอกว่าถ้ามีเส้นกากบาทขึ้นที่เนินพฤหัสมันหมายถึงอะไรได้อีก มันหมายถึงมันเป็นเครื่องหมายแห่งความ อุดมสมบูรณ์เครื่องหมายแห่งความศักดิ์สิทธิ์เครื่องหมายแห่งส่วนใหญ่คนที่มีอะไร เครื่องหมายที่ดีหรือเครื่องหมายแปลกๆที่เนินพฤหัสเนี่ย คนคนนั้นมักจะมีเทพคุ้มครองคนคนนั้นมักจะเป็นคนที่มีความเจริญรุ่งเรืองได้ง่ายกว่าคนอื่น และมันหมายถึงจะร่ำรวยได้นั่นเองและอย่างหนึ่งจะมีอภิสิทธิ์ มากกว่าคนอื่นๆหมายถึงว่าอาจจะมีเทวดาเบื้องบนคอยช่วยเหลืออาจจะมีสิ่งที่ สำเร็จง่ายกว่าคนอื่นๆจึงบอกว่าคนที่มีเส้นแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่มาแล้วในชีวิตมักจะเจออะไรแปลกๆมักจะเจออะไรประหลาดๆแล้ว ในด้านดีนะเช่นทำให้คุณเนี่ยเจอแล้ว ชีวิตรุ่งเรืองขึ้นกว่าเก่าหรือจะเป็นบทเรียนทำให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่า มีการยกระดับชีวิตที่สูงขึ้นหรือสูงกว่าจึงบอกว่าเส้นกากบาทเนี่ยมันเป็นเส้นที่พิเศษ แต่ถ้ามันขึ้นที่เนินพฤหัสหมายถึงความถูกต้องความเที่ยงธรรมหมายถึงความเจริญความอุดมสมบูรณ์ความรุ่งเรืองนั่นเองจึงบอกว่าคนที่มีมักจะร่ำรวยมักจะโชคดีมักจะได้อะไรดีๆบ่อยๆแล้วมักจะเฮงนั่นเองและบางทีอาจจะได้อะไรแปลกๆได้อะไรฟุกๆหรือมีประสบการณ์แปลกๆในชีวิต แล้วยังมีโอกาสร่ำรวยง่ายกว่าคนอื่นๆจึงบอกว่าคนที่มีเครื่องหมายแบบนี้บนฝ่ามือมักร่ำรวยสมดั่งใจนะครับผมแต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณยิ่งขยันทำมาหากินประพฤติดีประพฤติชอบ สวดมนต์ไหว้พระหมั่นทำสมาธิหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าอยู่ในสิ่งที่ผมกล่าวมาเหล่านี้ยิ่งโชคดีขึ้นไปนั่นเองหมายถึงว่าคุณได้ปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นมนุษย์นะครับผมจบไปแล้ว สำหรับใครก็จบไปแล้วนะครับใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิปผมทิ้งไลน์ดีไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมใครที่ต้องการทักไลน์ดีมาดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิป YouTube นะครับผมติดต่อมาได้ในไลน์ดี tharush256 หรือจะเป็น Line OA ที่เป็นช่องทางสำรอง Line OA ใต้ข้อความด้านล่างคลิปที่ทักลิงก์มาได้ วิธีการดูผมดูสดๆผ่านทาง speakerphone ผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็ รับแค่3คนจำกัดต่อวันถ้าเกินกว่า3คนขอปัดคิวเป็นวันอื่นก็รับแค่3คนจำกัดเพื่อความสบายใจแล้วก็ความไม่เหนื่อยมากของผมเองก็รับ3คนจำกัดนะครับผมถ้าเกินกว่านั้นก็ขอปัดคิวเป็นวันอื่นอาจจะได้ช้าได้เร็วก็อีกเรื่องหนึ่งก็นัดคิวหรืออะไรอย่างนี้กันนะครับผมก็ดูผ่านทางโทรไลน์ไอก็ลายมือพี่ซีนะครับผมดูสดๆ speakerphone ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่ให้กับปัญหาของคุณไปก็เต็มที่กันไปแล้วส่วนมีวิธีหนึ่งก็คือที่ VIP ที่สำนักงานนะครับผม VIP ที่สำนักงานมีแบบลายมือโหงวเฮ้งตัวเลขแล้วก็มีไพ่ยิปซีชุดใหญ่ที่สำนักงานให้เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เห็นกันตัวเป็นๆที่สำนักงานแบบ VIP กับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดที่1ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานเป็นแบบธรรมดากับแบบ VIP นะครับผมก็หลายคนที่เป็นอาคารตุกจักรต่างประเทศเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยเป็น ผู้จัดการธนาคาร เป็น เจ้าของห้างทองหรือคนที่ใหญ่ๆโตๆหรือคนที่มีอิทธิพลระดับประเทศหรือต่างประเทศมหาเศรษฐีจากต่างประเทศมาดูกับผมหลายคนหลายท่านมากมายชีวิตพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นหลายคนมากมายแล้วก็เขาเหล่านั้นมีสิ่งที่เหมือนกันที่มีทำให้ชีวิตเขาพัฒนาขึ้น หรือบางคนที่พัฒนาอยู่แล้วก็ยิ่งพัฒนาขึ้นกว่าเก่าคือเขามี trust ในตัวผมก็คือเชื่อมั่นในตัวผมรับรองถ้าคุณมีสิ่งนี้ในการมาดูอาจจะยังไงก็ตามชีวิตคุณต้องพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อยหรือบางคนพัฒนามากขึ้นหลายเท่าถ้าคนที่มีปัญหาหนักๆอยู่แล้ว ถ้าคุณมาหาผมยังไงถ้าคุณเชื่อมั่นนะคุณพัฒนาขึ้นไม่มากก็น้อยหรืออาจจะมากขึ้นหลายเท่าเขามาดูผมชีวิตต้องพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผม ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆเพิ่มเติมเรื่อยๆที่ผมจะส่งไปก็ ฝากกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับผมแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะส่งมาเรื่อยๆก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมนี่ได้เพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ